สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิพาไปเยี่ยมอาการคุณแม่จาไมกาเด้อค่ะเด้อ ว่าเขาเป็นจังได แดดแดดค่ะพี่น้องเบิ่ง โลกพี่บานก็ถือแดดก็ได้กระโดด ไปเด้อไปเยี่ยมเพื่อนร่วมชะตากรรมเฮา ไป
อย่าปากอย่าปาก
อุ้ยอีหยีก็อีมุนเนี่ยมามา
จอบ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  ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องตกลิ้น
จ้าเอ๋
งามเนาะ
งามแล้วเนาะ
โอ้มาจากประเทศใดเนาะใส่แว่นนำเนี่ย
เสือไงมานี่
คนยางทั้งเนาะทั้งคนไทยก็งามคือกัน
มามา
เฮ็ดหยังกิน
ต้มกระเปียกให้
ต้มข้าวเปียกให้ มามา
มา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 
มาพี่น้องมาเบิ่ง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเปียกเด้อพี่น้อง
คนเปื่อย
คนเปื่อย
อยู่ดีๆนั่นแหละ
สวัสดีจ้า
อยู่ดีๆขันไปหาหมอมีโรคเลยนั่นแหละ
อืม
โอ้ย แล้วก็โอ๊ตสมโอสา
นี่เนี่ยเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเปียกกระเป๋า
มาให้มา
เป็นจะได
เพียงก่อน
ย่างกับบ่ได้วิบินเวียนเวียน
เป็นนักโตโดนเนาะ
หลังจากที่ไปหาหมอมาเมื่อวานเป็นจะไดบุ
ยัง
อาการ
ยังกับพวกเธอ
โอ้ แดดมันแห้งเขาเจอเขาบ่ใส่แว่นก็บ่ได้แดดแห้งแห้ง
มาที่เขาพี่น้อง
นักต้นนักโตแล้วว่ะ
วินมันหากสองเถือสามเถือ
อืม ปากสันๆปากกันนี่เผาๆไปเบิด อืม ที่เขาเปียกใส่น้ำกระเทียมดองเนาะ
มามา
กิน ไปมาได้เป็นคนเปื่อย เฮ้ย
ก็เปื่อย
อยู่
พระยอยากอันนี้ว่าใต้ก็ใต้
อืม
เร็วๆถออย่ามันให้มันทรมานหลายถอ
บ่เด้อขอยบ่มีเงินเล่นไพ่
เขาบอกให้
บอกอันนี้สับ
ย่างไปหาไผ
หามึงนั่นแหละไปพอดีกลับมาให้มาหอดกลางทาง ว้าวว้าว
อย่ามา
อืมมื้อเช้าเราไปหาสาวเจย
ก็วิ่งเลย
ไป
ดักนั่ง
ไปหา ไปหาตลับแป้งกับตลับลิปสติกประจำอยู่นั่นน่ะ
นั่นเลย
ไปได้แตงโต้ได้ลบมามาหอนเฮือนหักแบกหักแต้น
สามเถื่อ
อันยายาแก้เจ็บขาเนาะค่ะเนาะมันมีอยู่ชนิดหนึ่งที่หมอเขาก็กำกับไว้อยู่ว่าเป็นยาที่เฮ็ดให้เวียนหัว แล้วก็อาเจียนคลื่นไส้อาเจียนเนาะค่ะเนาะพอดีก็ได้กินยา
อืมก็เลยไปใส่ไปใส่
เศร้าเจ็บขา เศร้าเจ็บขาแน่ ผัดมาหักแตก
เอาเอาออกตัวห่มอยู่ในร่มหรอมั้ง
บ่ถือแดดอยู่
อุ้ยนี่ดิ
อ้าวติ
จึงคืงอยู่
ถือแดดอยู่
แดดเปียงเปียงเปียงอยู่
เขาว่าเขาว่านั่งกับผีที่ล่ะ
ฮ้อนฮ้อน
เป็นจังไดบอกลูกสาวใหญ่ลูกสาวใหญ่สิมามื้อใด
เอาไม่มา
เพิ่นเป็นตามาทันบ่
โอ้ยเบาหยอกเบาเรียนเบาหัวกันสะแลด้วยค่ะพี่น้องก็อย่าถือสาผีบาบาวบีดเถอะ
พอบ่ทันจะได้เนาะ เออ ก็บอกเด็กกันเลยเนาะ
ก็เบาเรียนตามตาโดยแล้วผากมา
ตาด้วย
มาเด้อว่าซั่นแหม
เรากำลังกินข้าวอยู่อุ้ยพักกันอยู่ในแดดกับหูอยู่
ตาด้วยมามึงนี่เร็วๆ
นี่เด้อหุ่ม
ว่านั่นเด้
จะลอยหุ่มมาให้แล้ว
ดูหุ่มบ่ทันมาเนาะก็นี่ เวลาอุ้ยแดดเปลี่ยนเปลี่ยนขอยก็ไปตัดแว่น
มื้อ แม่ ทั้งแรกกินบ่ได้พอตอดมันจุก
อืม
คือข้าข้อจะรออยู่
นะ
อืม
เราก็คิดมากแล้วว่าก็พอก็บ่รับอาหารละบ่แล้วว่า
อืมก็ขึ้นไปสุดๆเนาะ
ปกติแต่กี้นั้น
กินหยังลงไปมันหัวอ้วกอ้วกดิ
เบาตามเบาเล่นกันเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สิไปหาสาวเจยหาตาโดดไปสั่งเสียเล่นเล่นหัวหัวนี่นี่คือมันบ่สั่งแล้วว่ะตาโดดวะ
สิไปดีบ่
บ่บ่สั่งดอกเขาก็สิหูในใจเขาเดี๋ยวเขาสิเบิ่งสิแน่ว่า
อุ้ย
นั่นที่ว่า
ก็มีตาก็มีตาก็สิเบิ่งสิแนมนั่นตัว
เล่นแอปบ่ต้องสั่ง
อืม พอไปตัดแว่นนั่นเขานัดรับ หามือถึงเจ็ดมือ
น้ำอุ่นน้ำต้มจังมันดีถ้ากินน้ำห่อนมันเกินไปมันก็บ่ได้แม่เอาน้ำซำนี่แหละต้ม
มันสิแค่ด้น
ผสม
แล้ว
อืม
ตัดเลยบ่ได้เลย
กินน้ำอุ่นผสมนั่นแหละ
เขาว่าอย่างทุน
อันนี้ก็แว่นที่ซื้อกันแดดมาแต่ใดแต่ไรนั่นว่าอันนี้มากันแดดก็หูอยู่แล้วว่า
กันแดด
เดี๋ยว
สายตาบอนี่แดดมันแห้ง
เขาจะ ฮ้อนบ่เนี่ย
แต่มันผัดให้
อ่ะ
บอบอห่อนดอก
เรา
หิมะตกซื่อๆอุ้ย
พาได้เว้ย
พากันอยู่น้ำแดดกันหูอยู่
นี่ว่ามันเย็น
หยังวะ ว่าไปหามามุ่งเขาก็บ่มุ่งจะเสือ
บอมันมีห่มใหม่ค่ะมันมีห่มใหม่แบบอันนี้ของมาเจนี่ นะคะพี่น้องอากาศเราแปลกเปลี่ยนไปเมื่อเช้าแล้วอันนี้
อยากให้เย็นอีหลีเอาเอา
เช้าเจอกับยางมาหาเราขี้เขาเช้าแล้วกับยางมาหา
เอ้าบ่เข้าแล้วแม่
ไฟหนาเอาเขาอีบ่
มามาถามเรายายจะไม่กล้า
นั่งสิมันก็วินบ่พ่อนั่งสิมันก็อันนี้มันสิตัว
นะไม่ใช่ด้วน
มันหนักไปเลยมันหนัก
นอนดีล่ะ
เดี๋ยวกินเขาว่างูแข็งนอน
นะ
อือ
ว่าเขาเจอสิไปตัดแว่นก็เลยบอกเราไว้มือเช้าว่าคันจะออกมาข้างนอก ก็ให้เขาสู้มาพยุงมายันยาลูกมาคนเดียวมันสิลุ่ม
จะสองจะสองดีมั้ย
อาการไข่ๆคนแพ้ยาแต่บ่แม่นยาหมอบอกอยู่แล้วก็คือกินยาแก้เจ็บขาไปนำก็สิได้นอนพักผ่อนค่ะพี่น้อง
เจ้านี่ก็มีแต่ยาแก้เจ็บขาเลยนี่
อืมยาแก้เจ็บขา
มันยา
กะเข่าเสื่อมแห้งกระดูกเสื่อมแห้งกระดูก
โรง โรงพยาบาลคือจัง
กระดูกพรุนแห้งนะ
กินอยู่เทื่อคือบ่เห็นเป็นจังซี่ก็เลยว่า
ไขคอบ่มี เออเขาเปลี่ยนเปลี่ยนยาใหม่ให้เจ้าก็เบิ่งที่ละในยาคือเก่าบ่ล่ะ บ่คือเก่าซ้ำ
บ่
เออเปลี่ยนยาชนิดใหม่ให้กะคุณหมอว่าสิฉีดเจ้าว่าบ่
เห็นว่าเรากินแล้ว
เอาก็เลย
เศร้าหายเจ็บได้แล้ว
เออหายเจ็บขา
เกือบแล่นได้ล่ะ
อืมมันก็มันก็บ่มันก็บ่มุบมุบได้หามันหามันหาหามันยังลัดเกาะๆอยู่เขาก็ว่ามันเสื่อมมากเลย
เออ ปักเออปกตินั่นเราสิปวดมุบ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 น้ำขา
อืมมันปวดมุบในหูปัญขาเลย
สิแล้วมีแต่คน เกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องไปทางใดมาทางใดก็บ่ได้
นั่นมันมันบ่เหลือง
แนวหากินหาอยากก็บ่มี
เห็นบ่
มันต้องใส่อัน
เอ้ย
มันต้องใส่อันเหลือง
นั้นเนาะ
เบิ่งแย่งกันไปสู้
กันแดดมันเหลือง
สู้เยี่ยม อย่าลืมกดตะไคร้ให้แน่เด้อจ้า
ก็ตะไคร้
มันกินยาพิษเหลือเมื่อวาน
บุ้งพิษเหรอ
เมื่อวานกินเขา
กินบ่ได้ถือบ่น่ะ
กินเขาแล้ว
คืนไปเบิดเลย
ผู้ได้อ่านให้ผู้ได้อ่านให้
คือไปเหมือนเลยบ่ บ่มีคนอ่านเลยตัด
บ่ได้อันนี้
บ่ผิดดอกยาคักๆแล้วนั่น
เลย ฮะ
กินยาเมื่อวานเมื่อวานเรากินข้าวแล้วเราถือวิสาสะถืนไปพร้อม
ยาคักๆแล้วนั่น
อืมพร้อมกันเลยสามอย่างเลย
กันสามอย่าง อย่างอย่างกันเลย
บ่อ่าน
ก็ก็ว่าแต่มันอันนี้เนาะ
อ่านบ่คล่อง
ว่าแต่หลังอาหารเบิด
ว่าแต่หลังอาหารมืด
อืม
บอกว่าอ่านบ่คล่อง
คนอ่านบ่ออก นี่หายแล้วตัวหลังอาหารที่กิน
หลงหมดอะไรหนังสือน่ะ
นี่ตัวนี้เนาะนี่
เออนี่แหละนี่
แกะแกะยังเดินเก็บปวด
ยานี้อาจทำให้มีอาการวิงเวียน ยานี้กินแล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเขาว่านี่ ยาเก็บปวด
ปวดยังรุนแรงเนาะ
เออเก็บปวดขานี่ว่าใส่ถึงว่าใส่กับปวดแล้วว่านี่ สบายบาย
ย่างก็
หากแต่ว่าวินยางบ่ได้หันยางกะขาบ่เจ็บ นี่
ย่างเจ็บบ่บ่บ่เจ็บเด้อขา
ยาชนิด บ่เจ็บ
เออหางหางมันหางอยู่สิแล้วมันมันบ่เจ็บตัวนี้มันก็สิโคตรแน่ได้ได้
เออเกลือโคตรได้
เอ๊ะ
อืม
ซ้ำ
เอ๊ะบอกกินยาเพราะว่ายาก็ดีเลยล่ะ
อืม
ห่วย
อืม
สิโคตร
นี่เตะคน
แต่กี้มันโคตรบ่
ที่จะเล่นมัน
เลยเด้นี่
ได้เลย
นั่น
นะ
อืมมันอันนี้
อันนี้ก็โคตรบ่ได้ซ้ำ
อืม
มีแต่เหยียดก็เหยียด
นี่เอามาฉันเฮาเวลาไปสุรินทร์
นี่หางมันหางมันดังกอดกอดอยู่นี่ที่ว่ามันที่เราว่ามันจูกันนี่แหละ
อืม อืม
เออเขา
นี่ถ้าไปสุรินทร์เขาก็บอกว่ายานี่มันเรางอได้แล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าเรากินตะกี้เรางอบ่ได้
อืม
อืม
พอได้ยาตัวนี้มามันใครแน่
เออ
มันอิสราเอลมันอันนี้มันจุดจุดกันนี่อันนี้นี่มันก็
อืม บ่ฮอดบ่เจ็บบ่ปวดซ้ำพี่น้อง
ก็ว่า ก็ว่างอได้
วันนี้ถ้าเขาให้พาเจ้าสิพาบ่แม่
บ่
เขาก็บอกว่าเขาบ่พา
พาบ่
จักเหลียวเขาแล้วแต่ใจเลยพอก็บ่ฮู้
อืม
เขาพาเราอย่างยัง
เอามาพอนะ
แต่เขาบอกว่ามันบอน
มันจะ
คันพักพระ
มันสิ
อันตรายบ่
พักพระพระพานั่นกับพักพื้นอย่างหลายกะหกเดือน
แล้วมันก็มีสิบเปอร์เซ็นต์นำว่าสิย่างบ่ได้
อืมมันสิย่างบ่ได้หือ
เออครึ่งปี
หือ
อืม
ครึ่งปีหรือว่าปีหนึ่งปีกว่าๆ
จะไปพาแต่ก็ด้ามเล็กดอก
พักอีหลีพักจนว่านี่ปีสองปี แล้วก็คนเฒ่าแล้วน้ำหนักเยอะ
มันก็อันนี้
แม่นอาจสิย่างบ่ได้เลยได้บัดนี้พี่แตงขอยอยากจังซี่เด้
เออ เออ
อย่าเข้ามากทีละเข้าไปทาง
นั่นแหละ ก็คือว่าแล้วแต่ใจตัดสินใจให้บ่ได้
กูก็แล้วกินตัวนี้
นางงามๆก่อน
มันว่ากูก็ว่าจะสั่น
การผ่าตัดนั่น
โอ้ยให้กินน้ำมันด้นๆคนนั้นแม่เฒ่า
คนแน่ก็ว่าผ่าคนแน่ก็ว่าบ่ต้องผ่า
เออบัดนี้ หมอเออเออ
พามันก็ได้
ไปอันนี้
หมอ
ทุเลาเข้ามาได้มันบ่อันนี้ได้
อืม
หมอแล้วก็ว่า
แต่ส่วนมากคนแนะนำบ่ให้ผ่าสิเว้าเสียงค่อนข้างมากให้ฟัง
แม่น
เตาซื้อน้ำ
แค่นั้นแหละเฒ่าแล้ว
แต่หมอน่ะเราว่าแล้วแต่ใจเราว่าไปหาหมอกระดูกเราก็บอกหมอก็โอ้ยเออ
น้ำหนักเยอะน้ำหนักหลาย อืม ขนาดเห็นบ่ขนาดหมอก็ยังว่าแล้วแต่ใจ อืม
หาหมอกระดูก
โอ
อุ้ยตาทอ้ง
ยตึงไว้เถอะวะ ตาย
นั่นที่เราวิทย์
อุ้ย กินจะสีอันนี้เนาะเออเรากิน
แม่นหยังล่ะ
หามันดังกอดกอดกอดอยู่
เป็นตาเสียบ
เอิ้นผมกินยานะ
ที่เขา
กินข้าว
ติ
มาสู่วิน
มามามาสรุปใต้มา
มันหนักบ่เนาะ
จะลืมแม่ด้วยลูก
ลูกกับลูกหยาก
บ่ลืม คุณยายเลิศหางสลัด
<laughs> นางบุญเลิศหางสลัด
น้องเด็กถูกบ่อันนี้นั่นดิ
สูบบ่ได้
สูบได้ยัง
สูบกระสูบหืม
เป็นยังอ่ะ สรุป
สูบเสีย
สูบเสียโอ้ เติมเอา เติมเองไงนี่
เดี๋ยวนี้ ชันเซินบ่เดี๋ยวนี้มื้อนี้
บ่มื้อนี้บ่สั่นนี่วังวังขี่รถมามันเริ่มออกอาการแล้ว
เดี๋ยว
อืม
อย่าไปไก่ที่
พอเริ่มอาการหิวข้าว
อืม
บ่มันมันมันสิเมื่อยเขามาฮอดเขาก็ถือเลย
มันต้องห่อเขา
ก็เขาว่าสินี่เขาก็ทอดปลาหมึกเขาก็เอาน้ำแกงจืดว่าสิทามากินข้าวเปียกน้ำน้ำแกงจืดจ้ากับเขา
แล้วเลยเลย
ฮะ
แล้วเลยบางทีเจ้าสอบก็
เออ
ปลาหมึกเจ้าก็บ่มาตักเอาไป
ติ จ้ากับพี่ก็นี่หิวก็
แล้วดุนบ่แห้ง
แล้วก็มันก็ย่างบ่ได้ดอก ที่ใส่คนก็ค่านี่อยู่
อย่าง
อืม
เป็นอย่างที่เต้นของ
กูบ่ฮ้อน
โอ้ยแต่ท้องเบิ่นสองถ้วยเลยนะ
อุ้ยหอดได้หดหกพุ่นเออข้าวเปียก
ติ
เออ
แล้วกินมาอยู่ท้อง
ของกลืนง่าย เจ้าบ่ฮ้อนตีจังเจ้ามันต้องมาทูให้ข่อย
กินแล้วเลยกินแล้วเลยอยู่ท้องเลย
อืมแขนเจ้า
บ่บ่ฮ้อน
ของ
เงินแตก
ไหลคือเงาข่อยไหลคือ
เราเรามักต้มข้าว
บ่เห็น
ฮะ
แต่ท้องเรามักต้มข้าว
แม่แล้วมาข้าวเปียก
ผมกินแล้วเลย
อยู่
บ้านหัวหน้าเขาเอิ้นข้าวเปียกอยู่
อยู่บ้านอยู่บ้านเขาเจ้าต้มข้าวต้มข้าวเหนียว
เขาโต้
จุ
เอาขูดเอาเนื้อบักพร้าวอ่อนใส่น้ำต้มใส่กัน
มันสิเป็นยังไงบ่
เขาก็ใส่น้ำตาล
ส่วนนั้นก็ยุ่ยเลยว่ะมันก็เป็นยุ่ย
ใส่น้ำตาลเขาเอิ้นข้าวหยังต้มข้าวโหลง
ฮะ
เนี่ยค่ะ
ต้มข้าวโหลง
ส่งเขาลง
ต้มข้าวหลุง
ข้าวโหลง
มันมันสิมันสิออกหวานหวานมันมันบ่
ลง
แม่นมันมัน
เขาขูดมะพร้าวใส่
โอ้ยบอกมาพี่ตาแสบเนาะ
มาเด้อ
ขูดขูดเนื้อบักพร้าวใส่
อืม
กิน กลัวสิกินมาม่าเป็นหยังล่ะเฒ่า บ่
กินมาหมามันบ่อันนี้เนาะ
ต้มกับเปียกเลย
เอาเปียกก็กันเดี๋ยวก็กินไม่
กิน
ต้มกับเปียก
ที่ไหน
มามาบ่ได้กินหลายคน
เลยได้กินมันสุเพิ่นค่ะ
อืม
บ่ได้กินหลายคนแล้วกินคนนึง
อืม
เพราะ
เย้
จะได้
เสียได้ก็กินเอาเถอะ
เพิ่นว่าแท่งบ่เขาแท่งบ่เขา บอกว่าแท่งก็ปวดแล้วเลยเป็นหยังอะ
ดีขึ้นแล้วต้องใช้ต้องไปซื้อประตูหูอันนั้นเด้อ
คอย เออ เออ
แม่นมันดีขึ้นได้
มันดีคือมันสิเบิ่งมีราศีว่าติมันสิ
อืม อืม
แห้งปูดปวดหู
เบิ่งงามว่าติ
อืม
กูก็เลือดเถอะ
โอ้ย
ใส่กับตุ้มหูดีขึ้นอยู่
อืมมันสิได้แปลงแซงว่าติ
อืม
แปลงแซงว่าพี่น้อง
<laughs> แต่ได้เขาเจอเป็นอันนี้
อ้ายเซเวอ้ายเล่มเล
เขาไปวานป่าย
แดดแห้งแห้งจักสิไปทางไหนมาทางไหน
เขาเจอเป็นอันนี้
โอ้ยว่านเหล่มากมายังคักของก็วันนี้สิ
เป็นน้ำ เป็นน้ำตาลแนว
ยอด
เป็นเบา
ยัง
เลย
หวาน
เป็นว่าหวานยังไงนี่ตัวนี้ดี
ยังไปได้มาข่อยยังไปได้มาได้แม่นบ่
อืม
ข่อยก็เสี่ยงในการวิ่งเวียนคือกันแดดแห้งก็บ่ได้ได้เยอะเลยอันนั้นนี่
แม่
ตะกี้กัดแขวกัดข้างไปอันนี้เออ
โตซื่อๆ
บ่ปากบ่นี่ซื่อๆว่าอู้
จะว่าจะของว่าสิสู้ว่าสิ
ตะกี้ เห็นบ่ที่ว่าว่าว่าเห็นเห็ดน่ะ
อืม
ไล่ตาจนว่าได้ตีตา
อืม
ตีตาเขามุดเข้าไปในนี่ตีตาโอ้ยชีวิตตรง
แต่ท้องบ่ปรุงนะ
ชีวิตต้องสู้
กระปุ้งเลย
นี่เด็ดแล้วปรุงใส่นี่นะดิ
อ๋อใส่น้ำอันนี้อย่างเดียว
ชีวิตต้องสู้ต้องดิ้นรนไปเฮาเฮาเออนั่นเขาแม่เขามันพลิกมันอันนี้
อากิน นะ
ก็บอกเขาก็ว่ามันจูกันแห้ง
กระปุ้งแล้วหมดทุกอย่างแล้ว
โอ้เขาปรุงแล้วแต่มัน
มันจูกันแห้ง
แล้วมาใส่แต่ต้นนี้ไผมันสมตอนนี้
หมอนี่ อิสราเอลเบิ่ง
อืม
เขาเบิ่งในจอเลย
หน่อยหนึ่ง
จิตกันแห้ง
อืม มันติดมันบ่เมียน
แต่แต่ปอดนี่แต่ยังดีหมดหักจัง
กูบ่กินบักพริกเลย
คลื่นหัวใจ
จังเออ
เออ
ไว้ยาวเอาพริกเอาพริกมาหุย
เขาเออ
ก็ฟังคลื่นหัวใจ
เออไปไปนี่ก็
ว่ามัน
เขาว่าไป ห้องเบอร์ห้า
อ่ะสี่จับมัดน้อยตา
เออห้องเบอร์ห้าเขาไป
มีเสียงพูดจ้าเบาๆบ่
บ่ เขาก็ว่าคืนหัวใจไหมว่า
ที่ห้องเบอร์ห้
หัวใจแห้งล่ะ
เขาว่าคืนหัวใจไปนี่ไปนอนที่ดาลาดเขาหนี้เขาเอาใส่บางนั้นบางนี้แม่เขาให้เอาเสือในออก
า มีเสียงพูดจาเบาๆ อืม
เขาให้เอาอันนี้ออกนำเอาตัวนี้ออกนำ
ก็หาเอาเสือในออก
เออ ตัวนี้บ่ได้ใส่
อุ้ยคือแม่งหมดต้อม หวานเหรอตีเป็นเบาหวานก็คือข่อย
ตัวนี้
หมดขึ้น
ตัวนี้บ่ได้ใส่
เอาสินรวยแล้วเอาวันนี้เฮาสิสังเกตเลยค่ะเฮานอนจังซี่คันเอาสินรวยเหี่ยว
อืม
หมดสิต้อม
อืม
เบาหวานข่อยคือเฉพาะหมดต้อมสินข่อย
อืม
อืมหากข่อยบ่
บ่ปาก
ข่อยว่ามันบ่เป็นหยังข่อยว่า
เขาเลยบ่ปาก
เออข่อยเลยบ่ปาก
บ้านมาเจอจัง
เจจังเลย
มัน ห่อนมันก็ไปตากใส่ซี
เดี๋ยวจะหมู่บ้าน
<laughs> มันหาหม่องซุ่มบ่เด่น
หาหมองสูบ
หมู่เสียวเสียวก็ว่าหมู่บ้านหมู่อิหยังหมู่เขาว่า ใจใหญ่ใหญ่หรือใต้บ่เสียดายดอกเขาว่าไปหาหมอดูเอาโพดเขาว่าอืม โอ้ก็เป็นนั่นเป็นนี่ก็อย่าอันนี้เนาะ
คนแน่เป็นเป็นผู้ปรับ คนแน่หาหมอหาหาหมอจนตายอีหลี
อืม หาดูไปได้เห็นแต่
อืม
อิสรีก็อิสรีดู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 
อืมเย็นแน่ละบัด
ไปรวมแผดกับจักเสือเนาะเช้าจืดไปสองเสือบ่ไปกับเช้าจืด
ไป ไปสองเถื่อไปเถื่อหนึ่ง ก็ไป
โอ้ยออกตอนแดดมันบดแล้วล่ะ
บ่บ่มันเหลื่อมตาอีหลีเป่าเว้าถึงอีหลีมันเหลื่อมตาเพราะว่ามันอยู่ในแสงแห้งมันบ่มีมันบ่ได้อยู่ในห่ม
รักนะ
จุ๊บจุ๊บ แล้วนะจุ๊บจุ๊บนะ
มีแห้งจุบๆอยู่ติ
อืม
เออ
หวาน
ดีก็งาม
เก็บผักเดินน่ะไปเก็บหน่วยมาเดินน่ะมาแก้จืดน่ะ
อืมเศร้าแกงแล้วมันอันนี้แล้วเบิดดูกแล้ว
กบเดี๋ยวพออันนี้บ่บ่ใหม่มันตะปน
ครบมีอยู่
ทันใหญ่
กบใหญ่กบใหญ่แม่
ทันใหญ่
อืม
นี่ตัวนี้ก็เจ้า
เย็ดโต้ที่จะมาที่พ่อปุ่น
ทำนี่แหละ
จับผม
หยัง
โอ้ยโดย
มีดจอด
โดย มึงมาหากูบ่วะ
มีด
มิด บ่ใกล้กันได้เอิ้นหากันได้อยู่
<laughs> บางหนึ่งบอกผืนได้เลยแอบแอบอยู่บางหนึ่ง
อืม
ตะโดย
บ่ได้ยินเด็กบ่อยู่หน่อยที่พูดเขาว่าปืนบ่ได้ อืม
เอาหัวเราะหั่น
เออ
สู้สู้สู้ชีวิต
หัวเราะยังไงนะยังน้ำตาไหลจิล่ะ หล่อให้ห้องให้ก็จะห้องเลยนี่ อุ้ยเล่นว่ะ
เจ้าผู้โทษถือยาในกดเจ้าดอกคนนะ
อืม
ถือมาเช้าก็เลยว่า อืม
ห่อใหญ่ครับผม
ท่านมีน้อยก็ของข่อยได้แต่ท้อง
เอาวีเดียจะถือหอใหญ่กว่านี้โน่น
หัวข่อย หัวข่อยเน็บข้างซ้ายข้างขวาเพิ่น
อืม
ของหลายบ่มื้อนี้
เสื้อหน่อยๆก็ใส่ได้จ่อยด้วยนี่
โอ้ยน้ำหนักขึ้นอีกแล้ว
นะ
ขึ้นเออขึ้นอีกหนึ่งกิโลแล้ว โอ้ย
ไปซีเรียส
ไป
เอาต้นก็หา
ตำนี้แหละค่ะพี่น้องมาเยี่ยมยายจาไมก้าถามอาการเราไปเรื่อยๆเนาะอย่าท้อ อืม
สู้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 เยี่ยม
อ่าอย่าท้อในชีวิตอย่าท้อในสุขสตาโรคภัยไข้เจ็บ
เดี๋ยวอยู่ผู้เดียวกันน้ำตาไหล
อ่า คือผู้เดียวกับน้ำตาไหลงี้งี้งี้อย่าไปห้องไห้
นอน นอนละ
อยู่ใกล้กันเลยก็กำเด็กก็มาเอิ้นใส่กันอยู่อวบอวบอวบอยู่
กูนอนหันอันนี้หันหน้าเข้าฟ้า อ้าวเราอะเป็นยัง
ไป
พี่
ตาทอง
เออเป็นยังเราอะ
เออ
กูนอนหัน
เออเราหยอกเมียเรา
ว่าเออคือเอิ้นหัว
หัวหน้าหัวหน้าเพิ่น
เออ
เพิ่นเห็นกูอยู่ในโต๊ะจุเทื่อกูนั่งอยู่ในโต๊ะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปกินข้าว
เออ เออ
กูบัด นอนนั้น หัวหน้าหัวหน้าเพิ่นล่ะ
เออ
นึกว่าจะเอิ้นหามึงไหมบ่ได้เสียเอิ้นเมีย
เอ้ยตาทองเลา สามีดีเด่นประจำตำบล
หัวหน้าหัวหน้าแล้ววะ
นานวล
เอิ้นเพิ่นแงะก็อีเจยมาที่เฒ่าบ่ข่อยเอิ้นหาเจ้าเพราะว่าเจ้าเจ้าไปใส่บ่เห็นในโต๊ะนั่ง
เออ
นั่งนอนอยู่ในโต๊ะ ที่ที่มึงนั่งมองโต๊ะนั่ง
เออ
มึงลุกแล้วกูก็เลยไปนั่งต่อ
อืม
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า เฮ้ยเจยมาหน้าเฒ่าก็เลยว่าจังซี่
อืม
กินที่ละวีดนี่ดากมัน
ทำนี่แหละ
อันนี้ที่ละ
ทำนี่แหละค่ะพี่น้องมาถามอาการยายจาไมก้าเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะเป็นกำลังใจให้คุณยายจาไมก้ากับสาวเจ้ยในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสู้เยี่ยมอย่าลืมกดตะไคร้กดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
รักนะ
จ้าจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
เขา
มาหมู่บ้านแหล่แหล่เนาะ
อือเลได้ก็พูดมันแหล่ไปพายพูน
ฮ้อนแน่แหละสิตกแม่อู้ข้อยเรายิ้มหาวอยู่
ขันกูไปขันกูไปบ่ได้ก็ให้ไปสองคนมึงกับเผารถขันกูไปได้ก็ว่าจะเผาสองคน